เป็นโควิดจะใช้ประกันได้ไหมพี่นู
อ่ะอันเนี้ยจากประสบการณ์ตรงของพี่นูเองเลยก็คือลูกค้าตรวจเจอโควิดแล้วส่งแบบผลมาให้เราดูว่ามันขึ้นสองขีดอะไรอย่างเงี้ย พี่นู ผมเป็นโควิดใช้ประกันได้ไหมอะไรเงี้ย พี่นูก็ตกใจอ้าวเป็นโควิดซึ่งช่วงนี้โควิดระบาดเนาะเพิ่งเกิดขึ้นเลยที่กรุงเทพนะคะไม่มีไข้แต่มีอ้วกมีท้องเสียแล้วก็กินข้าวไม่ได้เหมือนอ่อนแรงอะ่ะแล้วก็ตรวจเจอโควิดเนาะพอไปโรงพยาบาลคุณหมอก็ให้ admit เพราะว่าไม่มีแรงแล้วต้องเติมน้ำเกลือแล้วก็ให้ยาต้านโควิดไปคืออย่างเคสนี้เนี่ยก็นอนประมาณสองคืนสามวันก็เคลมประกันผ่านฉลุยนะคะพี่หนูก็มีเคสที่ใช้ประกันได้อีกหนึ่งเคสเนาะเคสนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพเหมือนกัน admit อยู่ที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะเคสนี้ลูกค้าเนี่ยมีไข้สูงเนาะมาสามวันแต่ลูกค้าไม่ได้มาบอกพี่นูเลยก็คือมาอีกทีก็คือแบบ เย็นๆแล้วของวันที่สามอะไรเงี้ยว่าแบบเขาเป็นไข้สูงมาแบบ สามวันแล้วคือกินยาปุ๊บสี่ชั่วโมงไข้ขึ้นสี่ชั่วโมงคือหมดฤทธิ์ยาไข้ก็ขึ้นอีกคือเป็นแบบนี้มาสามวันแล้วก็กินข้าวไม่ได้พี่หนูว่าเอ้ายังต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละแล้วก็ไม่ได้ตรวจ เอ ที เค ด้วยอันเนี้ยคือก็ไม่รู้ว่าเป็นโควิดไงแต่พอไปถึงโรงพยาบาลคือลูกค้าไม่มีแรงแล้วคือนอนซมมาสามวันข้าวก็กินไม่ได้ลูกค้าคือต้องนั่งวีลแชร์หลายๆคนจะต้องบอกว่าถ้าจะต้อง admit เนี่ยไข้ต้องสูงสามสิบเก้าไข้ต้องสูงสี่สิบแต่เคสนี้นะคะลูกค้ากินยาก่อน แล้วไปโรงพยาบาลไข้มันก็ไปลงที่โรงพยาบาลเนาะตอนรับ admit อะไม่มีไข้นะคะแต่พอ admit ไปคืนนั้นลูกค้ามีไข้สูงสามสิบเก้า สี่สิบแล้วก็ admit กันไปอยู่ที่สามคืนสี่วันเคสนี้ก็เคลมผ่านฉลุยถามว่าเคสไหนจะเคลมประกันได้ไม่ได้จะเข้าเงื่อนไขของประกันไหมจะเคลมได้ไหมจะใช้สิทธิ์ fact claim ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะคือประกันเนี่ยเขาจะใช้หลักจับตรงที่ว่ามันไม่ได้ชื่อโรคนะคะแต่มันอยู่ที่อาการตามโรคที่เราเป็นอย่างถ้าเราเป็นโควิดมามีแค่อาการเจ็บคอมีน้ำมูกมีไข้ต่ำๆทางคุณหมอหรือว่าทางโรงพยาบาลเขาก็จะมีในเรื่องของข้อบ่งชี้ในการนอนเนาะว่าแบบไหนมันจำเป็นต้อง admit ไหมหรือมีการจ่ายยากลับบ้านไปแล้วเราก็สามารถกินยา สองสาม วันแล้วมันก็สามารถหายได้เองคือเรียกง่ายๆก็คือเหมือน simple disease คือสามารถรักษาให้หายเองได้ที่บ้านโดยการกินยานะคะก็อย่างในเคสของลูกค้าพี่นุก็มีเหมือนกันที่เป็นโควิดนะคะก็ไปหาหมอรับยากลับบ้านเคสนี้มี สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด เจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกคุณหมอก็จ่ายยาให้ไปนอนรักษาตัวที่บ้านแล้วก็กินยา สองสาม วัน ก็หายเป็นปกติก็มาตอบคำถามนะคะว่า เคลมได้หรือเคลมไม่ได้นะอย่ากังวลไปเพราะว่า จะเคลมได้ไม่ได้ก็คืออยู่ที่ความจำเป็นทางการแพทย์หรือว่าแบบตัวอย่างของพี่นูที่ยกให้ฟังทั้งสามเคสนะคะดังนั้นถ้าใครไม่มั่นใจว่าวันนี้ติดโควิดมาแล้วจะเคลมประกันได้ไหมจะนอนโรงพยาบาลไหมก็ถ้าไม่มั่นใจสอบถามพี่นูได้นะคะ inbox เข้ามา